กืนบ่ กืนพี่น้อง เอา กาพี่น้อง อืม เอาแม่เอาตัวนี้ กาพี่น้อง มื้อนี้ยามสายๆมื้อนี้ ไปซิดเบ็ดแม่น้ำสงครามพี่น้องเอ้ย มีน้ำขึ้นนักเลยมื้อนี้ ธรรมดามันก็ขึ้นมาเป็น เป็นอาทิตย์พี่น้องเอ้ย น้ำขึ้นเป็นอาทิตย์ละลุงเก่งบุได้ลงมาสงครามประมาณ โอ้เกือบอาทิตย์ละ น้ำขึ้นเพียบเลย เป็นน้ำแก่งพี่น้องสงสัยยันไกลเขานาลุงเลยล่ะ เดี๋ยวเรือมาจอดพี่พี่น้อง กลางทุ่งแล้ว ผุดน้ำสงครามไหลหลิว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  มีลงมาพี่น้อง ว่าจะไปซิดเบ็ด ปากกามันสิคือบ่ น้ำขึ้นขนาดนี้ น้ำจานไปเบิดละตามทามตามทุ่งไปเบิดละ แต่ว่าลุงก็สิหาม่องโน่นพี่น้อง ม่องสันโน่น สันโน่นริมน้ำไปอย่างนั้นแหละ ไปเฮา ไปลองเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้บ่มีเป้าหมายมื้อนี้ อ๋อ เรือกะ เป็นยังไงบุ บ่ได้ลงมาดูดแล้ว เข้าได้มีแต่ก่อไผ่ทั้งนั้นทางใน เหมาะ ไปเดินต่อ กุ้งมีบ่กี่ตัวหรอก กุ้งน้อง เหยื่อสำรอง เหยื่อแท้ห่อได้ไส้เดือนมานี่ ไส้เดือนดำว่าสั้น มันเป็นไส้เดือนก้อม มันตัวน้อยๆหนึ่ง มันก็กินทั้งสองอย่าง อย่างเดียวเก่งกว่ากัน อืม กาพี่น้อง เอากาน้อย เอาต่อเนื่องดู มันว่าแน่ ต่อเนื่องอีหลี เอาเอาโอ้ ตัวบ่ใหญ่พี่น้อง ตัวบ่ค่อยใหญ่ ตัวบ่ค่อยใหญ่วะ เหยียบเก่า เอาเอาอีก เอาแม่ กืนบ่ กืนพี่น้องโอ้ อีดเครือ โอ้ ขึ้นยากกัน กืนอีหลี กืนอีหลีพี่น้อง โอ้ตายตัวนี้ อืม บ่ปานใด ทรงใหญ่คือ ต่อดีต่อดี เอาแม่ โอ้ตัวนี้ โอ้ยังกืนคือเก่าสวยตัวนี้ ใหญ่กว่าหมู่ แต่ว่ากืนว่ะ แต่งเบ็ดใหม่วะ บ่กืนก็บ่อันนั้นคือว่า บ่กืนก็หลุด กืนข้าวโพด เอา เอา โอ้ ลิปูเป็นท่าเลย ยิก โอ้ บ่กืนบาดพี่น้องเอ้ย โอ้ ผู้ดี ก็กืนมันตาย ไม่ยังดอก ไว้ในเรือ เอาเอาอีกโอ้ติดติดเลยพี่น้องเอ้ย เอา ป่าอย่างน้อบ่เนี่ย อืม น้ำก็ยุก แม่ ขาคือเก่า กินผู้ดีบุกคืน เปลี่ยนเหยื่อพี่น้องโอ้บอน มันบ่รอดง่ายมันเหนียว ใส่เดือดดำ ได้การอยู่ สภาพไม้ก็จังซี่เลยพี่น้อง ก่อไผ่น้ำท่วม นั่งเฮา นั่งสบายสบาย บรรยากาศดีดีป่ะเนี่ย บดบดแต่ว่าบดตกฝนบดตก บดบดแต่ว่า บ่มีฝนพี่น้อง เอา เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆ เอา โอ้ตัวนี้ได้ปล่อยตัวนี้ เอา ไป การน้อยพี่น้อง นั่นขยงเนาะ ไปกระแยงพี่น้อง หลายคลิปแล้วบ่ได้ ไปกระแยง เนาะ ไปพี่น้องเฮา เบิดโปรโมชั่น นั่นดี ลองเบิ่งบ่ บุกพี่น้อง แต่คืออยู่ โอ้พี่น้องกา ยังบ่ทันได้เฮ็ดจังใดอยู่ มีอยู่ เอ้า แต่บ่ใหญ่ แต่งตัวบ่แล้วอยู่ ไปเฮ้ย สูตร สูตรพี่น้อง ไปสูตร เอาไหม เอา ปากกา นึกว่าประสูตร ดึงคือกัน เนาะเอ้า เล่นมาหาคน ลูกบัวใหญ่พี่น้องป่ามัน อยู่ในเบิดบ่ตัวใหญ่ แต่ก็เอา พอได้แกงอยู่ เอาต่อเนื่อง โอ้พี่น้อง ตู้เขาบัวใหญ่ไหม รุ่นนี้แหละโอ้โห เอาพี่น้อง ดึงขึ้นมาไล่เลย อืมอืมโอ้โห ป่าอย่าง กระแยง โอ้โห ของใหญ่ ปลากระแยงเอาไป เบ็ดตัวใหญ่เลยพี่น้อง ยังได้ย้ายเหรอเข้าหันบ่ได้ เข้าในบ่ได้ ไปห้อง โอ้ เข้าหกขนาด ขยงพี่น้อง ที่สองตัวละ เริ่มกินเบ็ดเลยเว้ย ตามหากันตั้งนาน อืม กาพี่น้อง กินผู้ดีเลย เกาะปากเลย สองตัวมึงนี่ เอา กาพี่น้อง โอ้ ลอยมากินจังเดี๋ยวบุนี่ กินจนเลิก เอา กินจนลึกพี่น้องตักกินยามเลย เอา ปลาอย่าง มาไหม ปลากา แต้มสุดท้ายพี่น้องเอ้ย เอา เอา แต้มสุดท้าย กลับพี่น้อง ก็ได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ย อาการอยู่ หัวข้ามก็ยังเด็ดอยู่ อืม เอาพี่น้อง ก็ได้แกงอยู่ห้อง ปลาขยง ปลากาปลาขยงพี่น้อง โอเคอยู่ เอ้ย คลิปนี้จบสำนี้พี่น้องคลิปหน้า น่าจะ หนอง หรือจังใดต้องเบิ่งก่อน ขึ้นไปเหนือๆเดี๋ยวล่องลงมา สุดท้ายเขาก็ฮอดบ้าน ลงละโตสองโต แม่น้ำสงครามขึ้นพี่น้อง มันก็เลยบ่ค่อยกิน ปลามันจาน ปลาจานไปตามท่ามตามทุ่งแล้ว ถนนปูนก็ท่วมแล้วล่ะ